นี่คือผศ.ดร.พราว อรุณรังสีเวชนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูประโยคที่ขึ้นต้นด้วย there is และ there are จริงๆ เคยสอนไปแล้ว หรือคุณบางคนก็เคยเรียนมาแล้วนะคะ จริงๆ มันมีวิธีที่สามารถใช้ preposition of place ในประโยคได้หลายวิธีเลย เพียงแต่ว่าวันนี้เรามีกติกาแล้วก็มีโจทย์ให้คุณแต่งประโยคตามรูปแบบแบบนี้นะคะ ตามที่กำหนดประโยคที่ขึ้นต้นด้วย there is และ there are นะคะ There is ตามด้วยเอกพจน์ อย่างเช่น there is a cat แม้ว่าหลังจาก a cat จะมีอย่างอื่น ก็ยังใช้ there is เช่นกันนะคะ อย่างเช่น there is a cat and a dog แต่ถ้าคำแรกที่อยู่หลัง verb to be นะคะ is หรือ are นั่นแหละ มันเป็นพหูพจน์ เราต้องใช้ there are นะคะ There are many dogs นะคะ There are many dogs and a cat นะคะ เข้าใจเนาะนะคะ ดูเฉพาะตัวแรกที่ติดกับ is หรือ are แล้วเราก็ค่อยตัดสินใจว่าจะใช้ is หรือ are นะคะ โอเคนะคะ พอคุณแต่ง there is แล้วก็ there are แล้วคุณก็ต่อด้วยคำนามหรือกลุ่มคำนามเรียบร้อยแล้ว ให้คุณใส่ preposition ลงไปทันทีเลยนะคะ ครั้งนี้จะเป็น preposition of place นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ใส่คำอีกหนึ่งคำเป็นกลุ่มคำนามหรือคำนามนะคะ หลังจาก preposition นั้นนะคะ ตรงนี้ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษแบบถ้าคุณจะเรียนแบบ grammar ใช่ไหมให้เรียกว่า object of preposition นะคะ เป็นกรรมของ preposition ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้คุณดูรูปรูปหนึ่งนะคะ อาจารย์จะแต่งประโยคจากรูปรูปนี้นะคะ อาจารย์จะแต่งประโยคจากรูปรูปนี้ ตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้เป็นคุณเห็นอะไรบ้างในรูปนี้ คุณเห็นเป็ดใช่ไหม คุณเห็นดอกบัวนะคะ แล้วคุณก็เห็นใบบัว เห็นทะเลสาบนะคะ เห็นภูเขา แล้วก็เห็นวัดที่อยู่บนภูเขาใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็ควรที่จะเริ่มจากจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะคะ ตรงไหนก็ได้ของภาพ แล้วก็เริ่มอธิบายไปเรื่อยๆ จากจุดจุดนั้นนะคะ จะบอกทางซ้ายทางขวาอะไรก็ได้บนล่างแล้วแต่คุณหน้าหลังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้คุณแต่งประมาณ 5 ประโยคก็ได้หรือกี่ประโยคก็ตามนะคะ แต่งหลาย ๆ ประโยคได้แยกเป็นประโยคประโยคนะคะ อย่าพยายามแต่งประโยคเดียวที่มันยาว 3 บรรทัดนะคะเริ่มเลย อาจารย์ก็จะเริ่มแต่งจากภูเขาก่อนละกัน There are two mountains in this drawing นะคะ มีภูเขาสองลูกในภาพวาดนี้ ประโยคต่อไป There is a temple on a mountain นะคะ ก็มีวัดอยู่วัดหนึ่งอยู่บนภูเขาลูกหนึ่ง There are two buildings in the temple. มีตึกสองตึกในวัด There is a lake in front of the mountains นะคะ ก็มีทะเลสาบอยู่ด้านหน้าภูเขา There are five pink lotus in the lake นะคะ ก็มีดอกบัวสีชมพู 5 ดอกในทะเลสาบ There are three ducks on the right side of the lotus นะคะ ก็มีเป็ด 3 ตัวอยู่ทางด้านขวาของ ดอกบัวนะคะ There is one big duck between two small ducks นะคะ ก็มีเป็ดใหญ่อยู่ระหว่างเป็ดเล็ก 2 ตัว There are 10 lotus leaves under five pink lotus มีใบบัว 10 ใบอยู่ใต้ ดอกบัวสีชมพู 5 ดอกนะคะ อาจารย์ก็เขียนมาแล้วทั้งหมด 8 ประโยคนะคะ แต่ของคุณนะคะ คุณจะกี่ประโยคก็ตาม อธิบายภาพให้ได้ครบทั้งภาพนะคะ พยายามแยกเป็นประโยคหลาย ๆ ประโยคนะคะ แล้วงานของคุณจะถูกต้อง ถ้าคุณพยายามเขียนประโยคเดียวที่ยาวมาก มันผิดแน่นอน มันต้องมีจุดผิดใช่ป่ะ แต่ถ้าคุณเขียนหลาย ๆ ประโยค โอเค มันจะถูกประโยคสั้น ๆ หลาย ๆ ประโยคนะคะ ตอนเขียนภาษาอังกฤษทั่ว ๆ ไปแม้ว่าจะไม่ใช่งานนี้ก็ให้พยายามทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะ พยายามแยกประโยค อย่าทำประโยคให้ยาวมากนะคะ ให้คนอ่านได้หายใจบ้างจุด full stop ขึ้นประโยคใหม่ หาคำเชื่อมต้นประโยคดีๆ อะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับฟังกดไลค์และกด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ